สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาหาจุลินทรีย์จาวปลวกกัน เพราะว่าตอนนี้ในฟาร์มเรามีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่าเยอะแล้ว แล้วก็ตอนนี้ไม่มีเวลาเลี้ยงไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มาจะเป็นเชื้อจุลินทรีย์เชื้อราสีเขียวเนาะ แต่ตอนนี้เราไม่มีเวลาเลี้ยงเท่าไหร่ ก็ใช้วิธีการนี้คือที่ไปอบรมของยังสมาร์ทฟาร์มของนครสวรรค์มา เขาทำง่ายมากเลย ตอนนี้เราก็มีปลวกจอมปลวกใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะลองหาดูว่า เราจะเจอไหมนะคะ แล้วเราก็จะไปทำตามวิธีที่เขาสอนมา เพื่อไปช่วยในเรื่องของรากเน่าโคนเน่า ตามไปดูกันเลยค่ะ เราจะขุดเจอไหม
มันหล่นมาเนี่ย
เหรอไหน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 
มันเป็นรูๆเนี่ย เนี่ย นี่มันเนี่ย มันเป็นรูแบบเนี้ยเนี่ย เนี่ยรังมันอยู่ข้างในเนี่ย
อ๋อ มันเป็น
เอาเยอะเหรอ
ก็เขาก็เอาไปประมาณเนี่ย ประมาณกำมือนะ แล้วเขาก็ไปเลี้ยงใจข้าวสุก
ก็ทุบแม่งเลย ไม่เจอว่ะ
เฮ้ยนี่ไงเราเจอแต่จอมปลวก เจอแต่ตัวปลวก จอมปลวกมัน
เนี่ยมันต้องออกมา
เป็นยังไงวะ
ห
แต่มันเป็น
มอปลาสองซะด้วยดิ
คืออะไรวะ
นี่ไงขุดจอมปลวกไงขุดจอมปลวกนี่ไง
นั่นดิ แล้วจะเป็นอะไรไหม
ไม่สนใจละ หมอปลายังไม่เป็นไรเลย
แต่เขาก็บอกว่า มันก็เป็นหลักวิทยาศาสตร์นะคะ ตรงนี้ เราก็ไม่ได้ลบหลู่เนาะ อันนี้คือ เราก็ จะใช้หลักทางธรรมชาติ ไม่ได้เอาไปทำอะไร จะขอเขาไปต่อชีวิตพืชผักในฟาร์ม
เนี่ย
ไหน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  โอ้ เออใช่ใช่ใช่อยู่ในนั้นจริงด้วย เจอแล้ว
เดี๋ยวอยู่ก่อนเอาเสียมก่อน
ไม่น่าเชื่อ เราเจออะไรจริงด้วย ดู มันอยู่ในรังเนี้ย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ นี่ ตายแล้วน่ารักจังเลย ตึกตึกจึก เดี๋ยวเราจะออกมาให้ดูกันนะคะทุกคน โอ้ ในที่สุดเราก็เจอแล้ว ขออนุญาตนะคะ เพราะว่า เราจะไปช่วยต้นไม้ เพราะในฟาร์มเราตอนนี้รากเน่าโคนเน่า เดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นจุลินทรีย์นะคะ ช่วยเรื่องพวกรากเน่าโคนเน่าไปเลี้ยงเขาต่อให้เขาโต เพราะว่าถ้าคนจำกันได้มันจะมีคลิปหนึ่งที่เราย้ายผักเคลเนี่ยไปลงกระถาง แล้วก็ปลูกในบ้าน คราวนี้พอปลูกไปปุ๊บมันจะย่อยตายไปทีละต้นต้นต้น ซึ่งผักใบที่ฟาร์มเราก็จะมีปัญหาตรงนี้ เพราะว่าดินเราเนี่ยมันนานมากแล้ว เป็น10 ปี แล้วคราวนี้บางทีเราก็ยอมรับตามตรงบางทีละเลยเรื่องการใช้จุลินทรีย์ปรับปรุงดิน อันนี้ข้อเสียเลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นผลเสียเลยว่า มันก็จะมีผลเสียกับผักใบที่เราหว่านไป คือขึ้นมางอกงามดี แต่สุดท้ายไม่ได้ผลผลิต เพราะ เขาก็จะย่อยตายไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นพวกผักต้นแบบเมลอนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร แต่เราก็ต้องเอาไปช่วยเหมือนปรับสมดุลให้กับดินนะคะ ในโรงตรงนี้เลี้ยงไม่ยากไม่ยากโหนี่เราเจอปลวกตัวใหญ่มากเลยอะ ตามไปดูกันค่ะ ตามไปดูกันค่ะ
หมอปลา
เจอยังเยอะยังเยอะเฮ้ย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  ว่าเก็บมาเอามาเอามาเอาออกมาเดี๋ยวดู
นี่แหละสมองหมูมันนี่แหละ
เนี่ยที่เขาบอกว่าอาหารสมองหมูเป็นอาหารของตัวอ่อนอันนี้เนาะ
จะเอาเยอะใช่ไหมเอาเยอะเอาน้อย
เอาเยอะเลยเพราะเดี๋ยวเราไปเลี้ยงเยอะ
เอาเยอะแล้วก็หมดปอมจอมอ่ะ
ฟาร์มเรา จะได้ เดี๋ยวไปเลี้ยงใส่ถัง
ไม่เห็นจะมีเลยฝั่งนี้
ฝั่งนี้เต็มเลย
มันอยู่ตรงที่มันล้าวๆอ่ะมันอยู่อ่ะ อุ้ย ระวังมันนะมันกัดเจ็บนะ
เหรอ
ก็เหมือนมดอะ
เออจริง เออเฮ้ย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  เออเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเออ
เนี่ยเป็นลาเนี่ยแต่มันเป็นลาสีขาว
สู้เหรอ
ใช่เลยใช่เลย
เนี่ย
ใช่เลยเออใช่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  เออนี่ไงนี่ไงลาเขียวนี่นี่นี่เริ่มใช่ไหมลาหรือไข่วะ
ลาขาว
เออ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 ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
เฮ้ย เนี่ยข้างบนก็มีอันหนึ่งเนี่ย
เออเออเออ เออเออเออ
นี่เปล่ามันขึ้นเป็นราศีงี้เปล่า
มันจะเป็นขาวกับเขียวมีสองสีเนี่ย
นี่เนี่ย
ถูกแล้ว
แต่มันโดนฝนแล้วมันก็ชื้นน่ะ
อืม
โอ้โห ขาดกูซะแล้ว หมดจอมอะมึง ถึงว่าใครมาทาสีไว้วะ
อ้าวแกไม่รู้เหรอ
ไม่รู้อะ
ไอ้นุชเขามาทาเขาถูกหวย
ถูกได้ไงวะ
เขามาขอตอนนั้นมากับป้าโดนกัดแล้วครับ นั่นนั่นนั่น ไหว้ก่อนดิ
โปรโตซัว
เฮ้ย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 เจอแล้วเจอแล้ว สุดยอด
ยังไงมันเราขุดอย่างนี้ยังไงรังมันก็ไม่ไปไหนหรอกแม่มันยังอยู่ข้างในอยู่เลย
ขออนุญาตขออนุญาตช่วยกันทำมาหากิน เราก็จะไปเลี้ยงเขาต่อ
เนี่ยมันอยู่เนี่ย
เออ
ดีที่มันเอาไป
เราก็จะไปเลี้ยงเขาต่อ เอ้ยนั่นน่ะเต็มเลยเต็มเลย
แม่มันอยู่ข้างล่าง
เออเออ ไหนเขาบอกมันอยู่ต่อจากรังไงวะมันก็อยู่ในรังเลยวะ อือหืออือหืออือหือ อือหือได้แล้วครับนี่เราได้กันเยอะมากเลยครับ ดินเราอุดมสมบูรณ์นะถ้าพูดถึงนะ
ดินดื้อปวกมันดินดีอยู่นะเนี่ย
อืม
โอ้ย
แตกแล้วครับท่าน
ระดวก ยังสาวเดี๋ยวจับปลวกอีกแล้วก็ดอกมึง สิ่งมีชีวิตในปลวก เรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรอ่ะ
เรียกว่าอะไร ก็ได้เรียกว่าอะไร ไม่รู้ วิทยาศาสตร์ป.6
โอ
ไม่เป็นอย่าง
้ โอ้ เฮ้ยเยอะว่ะเยอะว่ะ มาแล้วครับ
ไม่มีอะไรเลย
พี่เฮงก็ได้เรื่อยเลยว่ะ จอมหา
ขุดตามรูมันเนี่ย
แต่เย็นนี่มันก็ปิด
คอยดูนะฝนตกมาทีแมงเม่าออกจากรูปวกเต็มเลยนะ
นี่ตรงนั้นอีกชิ้นหนึ่งตรงนั้นอีกชิ้นหนึ่ง การหาจาวปลวกเราหากันไปแล้ว แล้วเราก็มาเลี้ยงจาวปลวกนะคะ จาวปลวกเขาจะมีเชื้อราที่เป็นประโยชน์กับต้นไม้ก็คือมีราเขียวไตโคโดมากับราขาวบิวเลียนะคะ ตรงนี้เขาจะช่วยเรื่องรากเน่าโคนเน่านะคะ เราก็เอาจาวปลวกมาแล้วก็มาผสมกับข้าวสุก เดี๋ยวเรามาเปิดดูนี่เราหมักไว้3วันแล้ว เดี๋ยวเรามาเปิดดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้างแทนแทนแทนตามมาดูเลยค่ะ ถึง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 ปั๊ม นี่นะคะ ดูใกล้ๆมันจะมีเชื้อราขึ้นเต็มเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะเก็บหัวเชื้อเอาไว้เพื่อจะหมักต่อนะคะ
เรื่อง
หอมเขาจะมีกลิ่นหอม
ขนเหรอ
อันนี้ก็เป็นเส้นใยของสปอร์ของเชื้อรา อันนี้เป็นราที่มีประโยชน์นะคะ กับต้นไม้ เดี๋ยวเราจะเก็บ กัน นะคะ มาดูกัน ค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บนะคะ เก็บหัวเชื้อ เอาไว้เพื่อไปเลี้ยงต่อ นี่นะคะ นี่ สงสัยจะเปียกน้ำฝนหน่อย คอนหน่อย
ป้าดิเชื้อรา เชื้อรา
น้ำฝนเข้า เก็บไปสักสามถุง แล้วเดี๋ยวที่เหลือตรงนี้เราลองเอาน้ำใส่แล้วก็ รดน้ำต้นไม้ ตรงที่เป็นรากเน่าโคนเน่านะคะ เห็นไหมเชื้อรา เก็บไว้
เกต ลงหน้าตา
นี่นะคะ เราก็เก็บไว้ อีกถุงหนึ่ง เผื่อเราหาตัวจาวปลวกเขาไม่ได้ เราก็จะมีหัวเชื้อไว้เลี้ยงต่อ
เอ๊ะไปแล้วจ้าไป
แล้วเดี๋ยวอันนี้เราลองเติมน้ำแล้วเราลองไปดูว่า เดี๋ยวอันนี้เราจะเติ
แม่หยุดยังอ่ะ
มน้ำเดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำดูครับ แล้วเดี๋ยวเราไปรดน้ำต้นไม้ดูว่ามันช่วยเรื่องรากเน่าโคนเน่าดีหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวตามไปดูคลิปต่อไป โอเค